ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับ จะมาโชว์ไอ้ สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะครับ ของเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ยอดนี้รวมทั้ง โบนัสด้วยนะ ของปีที่แล้วนะครับ ยอดที่เราได้ก็คือ นี่ครับ เห็นไหมเนาะโฟกัสหรือเปล่า ครับ มันจะกลับหัวนะ สามเจ็ดเก้าหกนะครับ ซื้อหวยได้เลย เอาไม่ใช่ อืม ถูกต้องครับ ก็ประมาณนี้นะ อ่า ถ้าอยากรู้ว่ามันได้เยอะมาก ได้น้อยเท่าไหร่ ก็เอาไปคูณเอาประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะมาเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้ ที่ผมเอามาให้ดูไม่ได้เอามาขิงใครว่ามันได้เยอะได้อะไรยังไงครับ แต่มันก็มีที่อื่นที่มันได้เยอะกว่านี้ แต่อันนี้เรามาพูดเรื่องจริงกันว่ามันได้ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าทำสุดๆแล้วอะไรอย่างนี้นะ ที่อื่นก็มีดีกว่านี้ก็มี ได้เยอะกว่านี้ก็มีนะครับ ใครได้เยอะกว่าก็ยินดี แล้วก็คอมเมนต์กันมาแชร์ๆกันนะครับ ว่าที่ไหนดีบ้าง เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รู้จักกันเราอยากจะมีประสบการณ์ในการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ อืม โอเค บ๊ายบาย